ยินดีต้อนรับสู่ Auto Insight ช่องของคุณสำหรับรีวิวเทคโนโลยีล่าสุดและข้อมูลเชิงลึก วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก Samsung Galaxy S25 Ultra สมาร์ทโฟนเรือธงที่ทุกคนรอคอยในปี 2025 อุปกรณ์รุ่นนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัย ดีไซน์ที่พัฒนาให้ดีขึ้นและประสิทธิภาพที่ทรงพลังทำให้เป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งในตลาดสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียม Samsung Galaxy S25 Ultra มาพร้อมกับหน้าจอ Dynamic AMOLED 2X ขนาด 6.8 นิ้วที่มีอัตรา Refresh 144 Hz ให้ภาพที่ลื่นไหลและสีสันสดใสความสว่างสูงสุด 3,000 นิตช่วยให้การมองเห็นยอดเยี่ยมแม้อยู่ใต้แสงแดดโดยตรง ดีไซน์ของ Samsung ได้รับการปรับปรุงให้มีขอบจอบางลง และกรอบอาร์เมอร์อลูมิเนียมที่แข็งแรงทำให้ทั้งสวยงามและทนทาน ชิปเซ็ตที่ใช้คือ Snapdragon 8 Gen 4 ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรม 3 นาโนเมตรให้ประสิทธิภาพที่เหนือกว่าและประหยัดพลังงาน มาพร้อมแรมสูงสุด 16 GB LPDDR5X และตัวเลือกหน่วยความจำตั้งแต่ 256 GB ถึง 1 TB ทำให้สามารถจัดการมัลติทาสก์เล่นเกมและทำงานได้อย่างลื่นไหลระบบระบายความร้อนที่พัฒนาใหม่ช่วยให้เครื่องทำงานได้เต็มประสิทธิภาพโดยไม่ร้อนเกินไป จุดเด่นของ S25 Ultra คือระบบกล้องที่ได้รับการอัปเกรด เซ็นเซอร์หลักความละเอียด 200 MP พร้อม AI ช่วยให้ถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดียิ่งขึ้น และเก็บรายละเอียดได้อย่างน่าทึ่ง กล้อง Periscope ซูมใหม่รองรับการซูมดิจิทัลสูงสุด 150 เท่า และซูมออปติคอล 10 เท่ายกระดับการถ่ายภาพบนมือถือไปอีกขั้น เลนส์มุมกว้างพิเศษและโหมดภาพถ่ายบุคคลที่พัฒนาขึ้นช่วยให้คุณสามารถถ่ายภาพได้สวยงามในทุกสถานการณ์ แบตเตอรี่ได้รับการปรับปรุงให้จุถึง 5,500 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับการชาร์จเร็วแบบมีสาย 65W และชาร์จไร้สาย 50W Samsung ยังได้นำ AI มาใช้ในการจัดการพลังงานทำให้แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในด้านซอฟต์แวร์ S25 Ultra ใช้ระบบ One UI 7 บนพื้นฐาน Android 15 ที่มาพร้อมตัวเลือกการปรับแต่งใหม่ ความปลอดภัยที่ดีขึ้นและการเชื่อมต่อที่ราบรื่นกับอุปกรณ์ในระบบ Galaxy S25 Ultra ยังรองรับการใช้งาน S Pen ทำให้เป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับการทำงานมากยิ่งขึ้น ด้วยการลดเวลาหน่วงและเพิ่มฟีเจอร์ซอฟต์แวร์ใหม่ๆประสบการณ์การใช้งาน S Pen จึงเป็นไปอย่างราบรื่นและตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น ฟีเจอร์เด่นอื่นๆ ได้แก่ Wi-Fi 7 การเชื่อมต่อผ่านดาวเทียม และระบบสั่นที่พัฒนาขึ้นเพื่อมอบประสบการณ์ระดับพรีเมียม สำหรับราคาของ Samsung Galaxy S25 Ultra คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1,399 ดอลลาร์สำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจสูงถึง 1,799 ดอลลาร์สำหรับรุ่นที่มีสเปคสูงขึ้น แม้ว่าจะเป็นราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ฟีเจอร์และประสิทธิภาพที่ได้รับก็คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่ดีที่สุด หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตาม Auto Insight เพื่อรับชมรีวิวเทคโนโลยีเชิงลึกและอัปเดตอุปกรณ์ใหม่ล่าสุดอยู่เสมอ รอติดตามเนื้อหาสุดตื่นเต้นเพิ่มเติมได้ที่นี่